ตรงนี้ก็บอกว่าเวนิสเมืองไทยนะครับผม แต่ตอนนี้เงียบแล้วฮะ ซึ่งชื่อว่าคลองโอ่งอ่างนั่นเอง ซึ่งฝั่งนู้นก็มีนะ น่าจะมีร้านอยู่หน่อยๆนะตรงนู้น ส่วนนั้นไปฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กพลาซา เดินลงมาดูสิครับว่าเป็นอย่างไร นี่ก็แม่รถเข้าไปนะ ก็แม่นี่อยู่ น่าจะมีกลางคืนหรือเปล่าเนาะ น่าจะกลางคืนแหละคึกคัก ตอนนี้กลางวัน และอาจจะช่วงวันหยุดนะ เขาอาจจะหยุดอยู่ เนี่ย คลองโอ่งอ่าง ซึ่งริมฝั่งด้านนู้นก็จะมีภาพเขียนเนาะ น่ารักน่ารัก สวยจ้ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นพื้นที่กว้างขวางจ้ะ มีจิตรกรรมฝาผนังด้วย ใครเคยมาตอนคึกคักบ้างครับผม เป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนั้น อ่า เหมือนตอนผู้ว่าคนก่อนนะ เห็นก็โปรโมทกันคึกคักเลยอะ ความจริงนะสิ่งดีๆก็น่าจะสานต่อเนาะ บางทีเขาก็ปล่อยวางเนาะ เพราะว่าผู้ว่าคนใหม่มาของคนเก่าเราก็ไม่เอาต่อนะ เดี๋ยวได้ความดีความชอบหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสะพานนะ ถ้ามีเรือก็สวยเลยล่ะ ระวังศีรษะเขาบอก ความจริงน่าจะสานต่อนะ ไม่ว่าของผู้ว่าคนไหนนะ ก็เราก็พัฒนากทมนะ ไม่ว่านโยบายอะไรดีเราก็ทำต่อเพื่อความ อ่า สวยงามและได้มีนักท่องเที่ยวเยอะนะ ซึ่งน้ำในคลองก็ใสอยู่นะ ใสประมาณนี้แหละมันไม่ดำอ่ะ แต่มันเป็นสีขุ่นๆหน่อยๆ เนี่ยทางขึ้น เออสวยนะ ขึ้นไปดูไหม ขึ้นไปดูสิ นี่ เออสวยอยู่
Et du coup, euh, elle m'a dit,
เนี่ย คลองสวยจ้ะ นี่ สวยปะสวย ฝั่งนี้ก็เห็นนะผม เนี่ยดำรงสถิตคลองตรงนี้ ยาวเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างไว้ลอยกระทงหรือเปล่าไอ้ภาพตรงนี้สวยนะ อ๋อ สะพานนี้เป็นของ เอส ซี จี นะครับผม เหมือนที่เขาทำบ้านแบบ อ่า สามมิติอะไรเนี่ยแหละ เออ เขาใช้แบบ อ่า กอแบบสามมิติหรือเปล่าครับ เออ เอส ซี จี ครับผม เขาเขียนอยู่ ไม่ได้ผมรู้หรอก <laughs> ตรงนี้มีคาเฟ่กาแฟสดอยู่ ยังเปิดหรือเปล่า น่าจะปิดวันนี้ ให้เดินต่อไปครับ ตรงนี้คือพื้นที่ก่อสร้างนะ รถไฟฟ้าสายสีอะไรอะ ม่วงปะ ที่เชื่อมต่อกับสถานี อ่า อะไรตรงเนี้ย เออ วัดมังกร แล้วก็สถานีอะไรนะ ลืม อ๋อ สถานีสามยอด เนี่ยผม เห็นปะ วัชรสถิตนะครับ เป็นประตูนะครับผม เออก็ทำสวยจ้ะ นี่ เป็นประตูวัชรสถิตนะครับผม เป็นประตูนายหลวงนะครับผม รอสิบนั่นเอง เนี่ยนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกัน เนี่ยครับคลองโอ่งอ่างวันนี้เป็นแบบนี้แล้วครับผม เงียบเหงาใช้ได้อยู่ นะ หรือก็มีตอนกลางคืนใครรู้คอมเมนต์หน่อยครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย